กุหลาบขาวผู้น่าสงสาร
ณ สวนดอกไม้อันสวยงาม ดอกไม้ทุกดอกต่างเบ่งบานสะพรั่ง สีสันสดสวย ส่งกลิ่นหอมฟุ้งกระจาย หมู่มวลแมลงก็พากันมาเยี่ยมเยือนสวนดอกไม้นี้อย่างไม่ขาดสาย และดอกไม้ที่พวกแมลงต่างๆพากันไปดอมดมมากที่สุดก็คือ ดอกกุหลาบนั่นเอง
ว่าไงจ๊ะกุหลาบเหลือง วันเนี้ยมีแมลงมาขอน้ำหวานจากเธอเยอะมิจ๊ะ
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส พวกแมลงอ่ะต่างออกมาหาน้ำหวานกันเยอะเลยจ้ากุหลาบแดง
พวกแมลงอะนะพากันมาหาน้ำหวานเยอะเนี่ยก็ดีนะจะได้ช่วยพวกเราผสมเกสรด้วยฤดูการออกดอกคราวหน้านะพวกเราจะได้ออกดอกเยอะๆแล้วก็สวยกว่านี้
แต่ดอกกุหลาบขาวนะสิยังไม่มีแมลงตัวไหนเข้าไปหาเลยนั่นก็คงเป็นเพราะออกดอกเล็กๆแค่ดอกเดียวสีสันก็ไม่สดใสไม่เหมือนพวกเราแมลงตัวไหนเขาก็ไม่สนใจหรอก
ก็ดีแล้วไงคราวนี้ออกดอกเดียวคราวหน้าก็คงจะไม่มีดอก คนดูแลสวนนะนะก็คงจะเห็นว่าไม่คุ้มแล้วที่จะดูแลต่อไปก็คงจะถูกเอาไปทิ้งอะนะทีเนี้ยพวกเราก็จะสบายไม่มีคนมาแย่งน้ำแย่งอาหาร <laughs>
กุหลาบขาวแอบฟังข้อความเหล่านั้นอย่างเงียบๆ มันรู้สึกน้อยใจ มันพยายามที่จะออกดอกให้สวยงาม แต่การอยู่กับกลุ่มกุหลาบโตทำให้เธอแย่งน้ำและอาหารไม่ค่อยทัน อีกทั้งถูกพวกกุหลาบโตบังไว้สมิด คนดูแลจึงไม่เห็นเธอ เธอจึงขาดการดูแล แม้แต่พวกแมลงนานๆจึงจะผ่านมาทางเธอสักที กุหลาบขาวได้แต่ปลอบใจตัวเองและเฝ้ารอคอยต่อไป
โอ๊ยตายล่ะใครนะกล้ามากัดกินใบของกุหลาบแดงเนี่ยดูสิดูสิหมดสวยเลยอ่ะอย่าให้จับได้เชียวนะกุหลาบเหลืองช่วยดูหน่อยสิฉันน่ะยังสวยอยู่หรือเปล่า
ฉันว่าต้องเป็นเจ้าหนอนแน่ไหนกุหลาบแดงยื่นใบของเธอมาให้ฉันดูสิ โอ๊ะ นี่ฉันเจอแล้วตัวการ
ไหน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 อ๋ออยู่นี่เองเจ้าหนอนตัวน้อยเจ้ากล้าดียังไงนะมากัดกินใบของฉันเนี่ย
ขอโทษจ้าพี่ฉันหิวมากเลย อีกอย่างใบของพี่ก็สีเขียวสดน่ากินดี อร่อยมากด้วยจ้า
ไม่ต้องมาพูดดีออกไปจากตัวฉันเดี๋ยวนี้นะเจ้าหนอนสกปรกยี่
สงสารฉันเถอะ ขอฉันพักที่นี่สักสองสามวัน แล้วฉันจะไปนะ
ไม่ ออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้ดีๆหรือจะให้ฉันเรียกพวกผึ้งมาต่อยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยพี่ผึ้งช่วยน้องกุหลาบแดงด้วย
ใจเย็นๆน้องกุหลาบแดงพี่มาช่วยแล้วมีเรื่องอะไรกันเหรอ
ก็เจ้าหนอนสกปรกตัวเนี่ยมันมากัดกินใบของน้องนะสิ
น้อยเจ้าหนอนน้อยเจ้ากล้าดียังไงกันฮะมากัดกินกุหลาบแดงแสนสวยของพวกฉันฮะ
อย่าเสียเวลาพูดอยู่เลยจ้ะพี่ผึ้งอย่างเนี้ยต้องต่อยสั่งสอนมันเลยจ้า
แล้วพวกผึ้งที่เชื่อคำยุยงของกุหลาบแดงก็พากันบินเข้ามาจะต่อยเจ้าหนอนน้อยหนอนน้อยเห็นท่าไม่ดีจึงวิ่งหนีมันจึงหล่นลงมาจากใบของกุหลาบแดง
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหน ฉันตายแล้วยังเนี่ย
โธ่เจ้าหนอนน้อย เจ้าเป็นยังไงบ้าง
เธอเป็นใคร เสียงใครพูดน่ะ
ก็เจ้าของใบที่เธอนอนอยู่ไงจ๊ะ ฉันคือกุหลาบขาว เห็นเธอหล่นลงมาจากข้างบนน่ะ มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ก็ฉันหิวมาก ก็เลยไปกินใบของกุหลาบแดงเข้า เขาโกรธมาก ก็เลยให้พวกผึ้งมาไล่ฉัน ฉันก็เลยวิ่งหนีตกลงมาตรงนี้ไงจ๊ะ
โถ น่าสงสาร ถ้าเธอหิวมากก็กินใบของฉันก็ได้นะ
ขอบใจจ้ะ เธอช่างใจดีจริงๆ ว่าแต่เธอไม่กลัวฉันเหรอ เดี๋ยวใบของเธอไม่สวยนะกุหลาบขาว
ไม่จ้ะ ถึงยังไงก็ไม่มีใครสนใจฉันอยู่แล้วล่ะ ให้ใบเธอกินไปยังมีประโยชน์ซะกว่า ก่อนที่ฉันจะ
ก่อนที่จะอะไรจ๊ะ กุหลาบขาว
เออ ก็ ฉันออกดอกคราวนี้คงได้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ ถ้าดอกนี้ร่วงโรยไปโดยที่ไม่มีแมลงตัวใดมาช่วยผสมเกสร ฉันก็คงไม่สามารถที่จะออกดอกได้อีกต่อไป และดอกกุหลาบที่ไม่มีดอก คนเขาก็คงไม่อยากเอาไว้หรอกจ้ะ เปลืองอาหาร เปลืองน้ำ
ฉันอยากช่วยเธอจังเลย แต่ไม่รู้จะทำยังไง เอางี้นะ ฉันจะขออยู่ที่นี่สักสองสามวัน ถ้าฉันเดินทางไปแล้วเจอใคร ฉันจะบอกเขาว่า มีกุหลาบขาวที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ตรงนี้
ขอบใจจ้ะ แต่พวกแมลงอ่ะ พอเห็นพวกกุหลาบสวยๆที่ล้อมรอบตัวฉัน เขาก็ไม่สนใจฉันแล้วล่ะ และกว่าจะเข้ามาหาฉันได้ก็ลำบาก เฮ้อ
แต่ฉันจะพยายามบอกเขาให้เข้ามาให้ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณกุหลาบขาว
ขอบใจจ้ะ ขอบใจมาก
แล้วหนอนน้อยก็อาศัยกินใบของกุหลาบขาวเป็นอาหารอยู่สองสามวัน และก็ออกเดินทางจากไป กุหลาบขาวก็เฝ้ารอแมลงตัวเล่า แต่ก็ไม่มีวี่แวว จนเวลาผ่านไป กลีบกุหลาบขาวของเธอก็เริ่มร่วงโรยไปทีละกลีบ ทีละกลีบ
สวัสดีจ้ากุหลาบขาวที่แสนใจดีของฉัน
เสียงคุ้นๆนี้ทำให้กุหลาบขาวค่อยๆลืมตาขึ้นมามองเจ้าของเสียง ภาพที่เห็นตรงหน้าคือภาพของผีเสื้อแสนสวยที่สุดตัวหนึ่ง
เป็นอะไรจ๊ะจำฉันไม่ได้เหรอหนอนน้อยไงจ๊ะ
เธอคือใคร รู้จักหนอนน้อยด้วยเหรอ
ก็ฉันนี่ไงละจ๊ะหนอนน้อยหลังจากได้รับความช่วยเหลือของเธอทำให้ฉันสามารถกลายเป็นดักแด้และในที่สุดฉันก็ออกมาเป็นตัวผีเสื้ออย่างนี้ไงละจ๊ะ
อ๋อ เธอคือหนอนน้อยจริงๆด้วย เธอช่างสวยงามจริงๆ
ฉันจะมาตอบแทนบุญคุณของเธอที่เคยให้ฉันได้อาศัยใบของเธอเป็นอาหารถ้าไม่มีเธอฉันอาจจะไม่ได้กลายเป็นผีเสื้อแสนสวยอย่างนี้ แล้ววันนี้ฉันจะช่วยเธอในการผสมเกสรบ้าง ฤดูการออกดอกคราวหน้าเธอจะได้ออกดอกได้สวยๆไงล่ะจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ ขอบใจเธอมากจริงๆ ฉันคิดว่าฉันคงไม่มีโอกาสออกดอกได้อีกแล้ว เธอช่างเป็นคนดีจริงๆเลยนะ เจ้าหนอนน้อย เอ้ย ไม่ใช่สิ คุณผีเสื้อแสนสวย
ไม่หรอกจ้าเพราะเธอมีน้ำใจกับผู้อื่นก่อนต่างหากล่ะเลยทำให้ได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมา
แล้วเจ้าหนอนน้อยหรือเจ้าผีเสื้อแสนสวยก็ทำหน้าที่ผสมเกสรให้แก่กุหลาบขาว ฤดูการออกดอกครั้งต่อไป กุหลาบขาวก็ออกดอกสีขาวสวยมากมายจนเป็นที่สะดุดตาของคนดูแลสวน ซึ่งก็กลับมาให้ความสนใจและดูแลเธอเป็นอย่างดี จนในที่สุดกุหลาบขาวก็เป็นดอกไม้ที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในสวนดอกไม้นั้น